วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับฝรั่งกิมจูให้มากยิ่งขึ้น เพื่อนๆดูคลิปฝรั่งกิมจูเนี่ยในหลายคลิปเนี่ยเขาก็จะบอกวิธีการปลูก วิธีการดูแลรักษาวิธีการใส่ปุ๋ยหรือวิธีการห่อ ซึ่งวิธีการห่อผลฝรั่งเนี่ยมีเยอะมากนะครับผมคลิปใน YouTube เนี่ยแต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา รู้เรื่องการตลาดเรื่องราคาของฝรั่งกิมจูนะครับผม ฝรั่งกิมจูเนี่ยผมจะเท้าความนิดนึง สมัยก่อนเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นกระแสนะครับผมกระแสที่แรงมากเหมือนกับเหมือนฝรั่งไส้แดงไต้หวันที่เป็นกระแสในช่วงนี้เลย นะครับผมหรือจะเปรียบเทียบง่ายๆก็เป็นเรื่องของบอนสีบอนไม้ด่างในช่วงนี้ที่มันเป็นกระแสแรงมาก คนจะ หาพันธุ์มาปลูกเยอะมากเมื่อสมัยสิบกว่าปีที่แล้วแล้วชุดแรกๆที่เขาทำออกมาขายเนี่ย ราคาเนี่ย กิโลละเป็นร้อยนะครับผมแต่ทีนี้ว่าพอมีคนปลูกเยอะขึ้นเนี่ย กระแสมันก็ตก หลายๆคนก็ลื้อหลายคนก็ไม่ปลูกแล้วเพราะว่าราคาที่ ที่มันขายเนี่ยมันถูกลงนะครับผมแต่ว่าในช่วงนี้นะครับผมราคาฝรั่งกิมจูเนี่ยที่ยืนพื้นตายตัวอยู่เนี่ย มันจะอยู่ที่ราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทจนถึงสี่สิบบาทนะครับผมราคาที่ขายกันอยู่ในช่วงนี้ในท้องตลาดนะครับผม และที่ผมบอกว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะรายได้ดีไม่ดีเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมฝรั่งกิมจูต้นหนึ่งเนี่ย ผลมันจะดกมาก นะครับผมผลหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย มันติดเกินร้อยลูกนะครับผมถ้าต้นอายุสามปีขึ้นไปนะครับผม <coughs> มันติดเกินร้อยลูก ผมจะถ่ายให้ดูผลใกล้ๆนะครับผมแต่ละยอดของมันเนี่ย จะติดทุกยอดทุกกิ่งนะครับผม เพราะนั้นรวมๆแล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันมีเป็นร้อยลูก นี่จะให้ดูความดกของมันเลยมันดกโดยธรรมชาตินะครับผมไม่ใช่ว่าผมปลูกแล้วมันดกนะครับผมคนอื่นปลูกก็ดกนะครับผม เพราะนั้น มันเป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วมันจะมีให้ผลที่ดกนะครับผมยิ่งช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงปลายฝนเนี่ยที่มันต้นมันได้รับน้ำฝนเนี่ยมาเกือบทั้ง มามานานแล้ว สามสี่ เดือนแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นต้นมันก็จะสมบูรณ์ นะครับผม พอต้นมันสมบูรณ์เนี่ยจะสังเกตนะครับผมว่า ช่อดอกหนึ่งหรือกิ่งหนึ่งเนี่ยที่มัน แทงยอดดอกออกมาแล้วติดผลเนี่ยมันจะมี สองถึงสาม ลูก นะครับผมนี่คือ เราประเมินคร่าวๆเลยว่าความสมบูรณ์ของมันเนี่ย นะครับผมอย่าง ช่อดอกช่อนี้นะครับผม ติดถึงสามลูก นะครับผมแต่สามลูกเนี่ยเราคงเวลาเราห่อเนี่ยเราจะไม่เก็บไว้หมดนะครับผมเราเอาลูกกลางลูกใหญ่เนี่ยลูกที่สมบูรณ์ที่สุดเนี่ยไว้ไอ้สองลูกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเด็ดทิ้งนะครับผมอย่างตอนนี้ก็เด็ดทิ้งได้เลย นะครับผมเด็ดทิ้งได้เลย เราก็จะเลือกเอาลูกที่สมบูรณ์ไว้ลูกนึงถึงเราจะเด็ดไปแล้วนะครับผมไอ้ลูกที่สมบูรณ์ที่เราจะห่อเนี่ยมันก็เหลือเกินร้อยลูกนะครับผมในจำนวน หนึ่งต้นเนี่ย นี่ก็คือข้อดีของฝรั่งกิมจูนะครับผม ก็คือมันให้ผลดก นะครับผมเราจะได้ผลผลิตจากมันนี่เยอะนะครับผมเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นข้อดีของของฝรั่งกิมจูฝรั่งกิมจูในข้อดีอีกข้อหนึ่งของมันก็คือว่ามันไม่เลือกวันไม่เลือกเดือนไม่เลือกฤดู ในการออกดอกติดผลเพราะฉะนั้นฝรั่งกิมจีฝรั่งกิมจูเนี่ย มันจะติดผลทั้งปีนะครับผม ทั้งปีเลย คือปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถทำผลผลิตจากฝรั่งกิมจูเนี่ยครับผมได้ปีละ สองถึงสาม รุ่น นะครับ ถ้าเราขี้เกียจ ขี้เกียจห่อขี้เกียจแต่งกิ่งเนี่ย ปีหนึ่งก็อาจจะเหลือสักสองรุ่นเพราะฉะนั้น ถ้าเราได้ผลผลิตร้อยลูกเนี่ย ลูกหนึ่งเนี่ย ใหญ่เยอะๆเนี่ยครับผมใหญ่มากๆของมันเนี่ยก็จะให้ น้ำหนักเนี่ยประมาณ สามผลต่อกิโลนะครับผมกลางๆก็สี่ผลห้าผลต่อกิโลเล็กหน่อยก็อาจจะถึงห้าผลหกผลเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงวิเคราะห์เอาประเมินเอาว่า ถ้าให้ผลระดับกลางๆเนี่ยสามถึงสี่ลูกกิโลเนี่ยเพราะฉะนั้นต้นหนึ่งร้อยลูกเนี่ย มันก็จะให้ผลผลิตประมาณสามสิบกิโลต่อต้น ถ้าเราขายราคากลางๆกิโลละสามสิบบาทเนี่ย เราก็จะได้เงินต่อต้นเนี่ยประมาณเก้าร้อยบาท นะครับผมยังไงก็ต้องได้แน่ๆ ต้นหนึ่งเนี่ยประมาณเก้าร้อยบาทถ้าเกินพันเนี่ยก็คืออยู่ที่ความดกอย่างลูกนี้นะครับผม เนี่ยลูกนี้ชุดนี้นะครับผมใหญ่แล้วนะครับผม เนี่ยขนาดนี้ยังไม่แก่นะครับผมขนาดเท่ากำปั้นเนี่ยยังไม่แก่ ซึ่งผมมองแล้วว่าฝรั่งชุดนี้ลูกจะใหญ่ นะครับผมเนื่องจากความสมบูรณ์จากการที่ฝนตกมาเนี่ย เพราะนั้นลูกมันใหญ่เพราะฉะนั้นฝรั่งชุดนี้ของผมเนี่ย ต้องมีสามลูกถึงสี่ลูกต่อกิโลเพราะฉะนั้นเราจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเพราะว่าผลมันใหญ่ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า ผลผลิตต่อรุ่นเนี่ยเราได้เก้าร้อยบาท นะครับผมถ้าดีก็อาจจะเกินพันบาท ดังนั้นในรอบหนึ่งปีเนี่ย ถ้าเราได้ผลผลิตจากฝรั่งกิมจูเนี่ยสองรุ่น เราก็ จะได้เงิน จากฝรั่งกิมจูเนี่ย ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมตีประเมินขั้นต่ำเลยเนี่ย ก็คือ อย่างต่ำต้องมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในรอบหนึ่งปีนี่เราทำผลผลิตแค่สองรุ่นนะครับผมถ้าสามรุ่นเนี่ย มันก็เกิน สองพัน บาทแน่นอน นะครับผม <coughs> นี่ก็คือข้อดีของฝรั่งกิมจู ต้นนี้นะครับผม มันไม่ได้แต่งกิ่ง ข้อดีของการไม่ได้แต่งกิ่ง ข้อเสียของการไม่ได้แต่งกิ่งเนี่ย ผมจะพูดให้ฟังนะครับผมว่าถ้าเราไม่แต่งกิ่งเนี่ยมันจะมีผลยังไง นะครับผมต้นนี้เป็นต้นที่แต่งกิ่ง การแต่งกิ่งฝรั่งกิมจูเนี่ย เพื่อเราจะได้เลือกกิ่งที่มันสมบูรณ์ เวลามัน แตกยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยอย่างต้นนี้เมื่อเพิ่งแต่งกิ่งเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเวลาแตกยอดมาใหม่เนี่ย เราก็จะได้ กิ่งที่สมบูรณ์ยอดที่สมบูรณ์ พอกิ่งที่สมบูรณ์ยอดที่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตที่ทำให้ลูกดกแล้วก็ลูกใหญ่ นะครับผม กิ่งใหญ่สำหรับรับน้ำหนัก กิ่งที่ออกมาใหม่เนี่ยมันมีความสมบูรณ์และมีความแข็งแรงมันก็จะรับน้ำหนักของลูกฝรั่งได้ นะครับผม นี่ก็คือและอีกอย่างหนึ่งมันเวลามันออกลูกเนี่ย มันออกดอกเนี่ยมันออกผลเนี่ยมันจะออกพร้อมๆกันพอออกพร้อมๆกันเนี่ยเราก็จะ กำหนดระยะเวลาได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะทำกี่รุ่นเราจะแต่งกิ่งเมื่อไหร่เนี่ยพอเราเก็บหมดเนี่ยเราก็แต่งกิ่งไม่ได้แต่ต้นนี้นะครับผมต้นนี้ไม่ได้แต่งกิ่งเนี่ย ข้อเสียของมันก็คือมันจะมี มันจะมีการติดลูกเนี่ยหลายรุ่นมาก นะครับผม อย่างรุ่นเนี้ย อีกไม่เกินหนึ่งเดือนเนี่ย ก็เก็บได้แล้วนะครับผมลูกใหญ่ก็เก็บได้แล้ว อีกประมาณไม่เกินหนึ่งเดือน แต่กิ่งอื่นๆเนี่ย มันก็มีลูกใหม่ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้การเก็บผลผลิตเนี่ย มันยืดเยื้อนะครับผม ลูกนี้เก็บได้แล้ว เราสมควรที่จะแต่งกิ่งโต๊ะชุดนี้ได้แล้วแต่เราก็ต้องรอไอ้ลูกนี้อีก เพื่อที่จะให้มันหมดต้น เก็บหมดต้นแล้วเราก็จะมาแต่งกิ่ง มันก็เลยเป็นการ ทำให้เราจะเสียเวลาในการรอกับมันเพราะว่าการออกไม่เป็นรุ่นเนี่ย ผลผลิตแต่ละรุ่นมันก็มันก็จะน้อยนะครับผมแล้วมันก็จะเยอะแล้วใช้เวลาเยอะ แต่ถ้าเราแต่งกิ่งแบบเนี้ย มันจะให้ผลผลิตที่พร้อมกัน เวลาเราแต่งกิ่ง เวลามันออกดอกแล้วเนี่ยออกลูกแล้วเนี่ยแล้วเราเก็บผลผลิตเนี่ยเราก็จะเก็บเวลาที่ใกล้เคียงกันไล่เลี่ยกันนะครับผมก็เลยการแต่งกิ่งเนี่ยแล้วมันเป็นการเลือกกิ่งที่สมบูรณ์เอาไว้ ดังนั้นมันก็เลยเป็นข้อดี สำหรับการการแต่งกิ่งนะครับผมเพราะว่าเราจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์สมบูรณ์เอาไว้อย่างต้นเนี้ย มันก็จะมีกิ่งที่ไม่สมบูรณ์กิ่งที่ไม่ควรเอาไว้อยู่ นะครับ อย่างกิ่งที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยเวลาเราออกลูกมาเนี่ยมันออกลูกมาเนี่ยอย่างกิ่งนี้นะครับผมเนี่ย มันงอ มีมีแนวโน้มว่าจะหักได้เพราะว่าเราไปเลือกกิ่งที่ไม่สมบูรณ์เอาไว้ทำให้เวลามันออกลูกเนี่ยมันก็ย้อยลงอย่างเงี้ยบางทีบางกิ่งนะครับผมมันเล็กจัดเนี่ย พอลูกฝรั่งมันใหญ่ขึ้นเนี่ยกิ่งมันก็จะหัก อย่างกิ่งนี้นะครับผมเนี่ย มีสิบกว่าลูก นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาไม้มาค้ำกิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้กิ่งมันหัก นะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาฝรั่งออกลูกมาใหญ่แล้วเนี่ยเราก็ต้องหาไม้มาค้ำมันนะครับผมค้ำยันมันเพื่อไม่ให้กิ่งมันหักเพราะถ้ากิ่งมันหักเนี่ยเดี๋ยวลูกมันจะแกนแล้วก็ลูกมันอาจจะกิ่งถ้ามันหักขาดเลยเนี่ยมันก็จะเสียหายไปเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นข้อควรระวังของการ ฝรั่งเวลาจะแก่เนี่ย เราควรเอาไม้มาค้ำยันกิ่งที่มันออกลูกดกๆด้วย นะครับผม เนี่ยเป็นเพราะความเสียดายนะครับผม ไอ้ต้นที่เหลือเนี่ย ผมก็ไม่แต่งกิ่งเลยผมแต่งกิ่งไปต้นเดียวแล้วพอมันออกลูกมาเนี่ยเกิดความเสียดายมันติดมันติดลูกแล้ว ถ้าไปแต่งกิ่งใหม่เนี่ย มันจะเสียเวลาผม ด้วยความเสียดายผมก็เลยปล่อยให้มันมีลูกเลยนะครับผมแล้วผมก็จะมาเปรียบเทียบกันว่ามันจะใช้เวลายาวนานแค่ไหน ในการที่จะเก็บได้หมดรุ่น กับอีกต้นนี้ที่มันจะออก ผลผลิตพร้อมกันเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูเราจะลองให้ดูในคลิปหน้าว่าฝรั่งต้นที่แต่งกิ่งกับไม่แต่งกิ่งเนี่ยอันไหนมันจะให้ลูกดกกว่ากัน นะครับผม ให้ลูกใหญ่กว่ากัน ก็จะเอามาเปรียบเทียบนะครับผม เอาไว้เปรียบเทียบในคลิปต่อไป นะครับผม ก็เป็นการเสพสื่ออีก อีกแบบหนึ่งนะครับผมผมก็ จะพูดถึงเรื่องการตลาดเรื่องราคานะครับผมให้เพื่อนๆรู้เลยให้เพื่อนๆไปตัดสินใจได้เลยแล้วผมพูดบนพื้นฐานความเป็นจริงนะครับผมไม่ได้พูดว่ามัน เวอร์อลังการเกินไป นะครับผมพูดในลักษณะที่เป็นจริงจากประสบการณ์ที่ผมได้มาเพราะฉะนั้นข้อมูลจากผมเนี่ยมันก็จะเป็นข้อมูลที่ ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้หวังการตลาดเพราะว่าผมเป็นคน ทำสวนเหมือนกับเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาไปตัดสินใจได้เลยว่าจะปลูกดีไหมปลูกมากปลูกน้อยนะครับผม คือดูแล้วเนี่ยตัดสินใจได้เลยว่า เราควรจะปลูกพืชนั้นๆที่ผมที่ผมนำเสนอไปให้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังได้เลยหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าคลิปบางคลิปเนี่ยเขาก็ทำมาแบบบางทีมันก็เวอร์ในเรื่องรายได้ บางทีก็ไม่ได้บอกข้อดีข้อเสียของมัน นะครับผมว่า มันยากมันง่ายยังไงอย่างผมเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่า พืชชนิดนี้มันยากพืชชนิดนี้มันง่าย ดังนั้น มันจะมีข้อมูลเบื้องต้นในการตัดสินใจ บางคนบอกว่าปลูกทุเรียนกำไรดีได้เงินเยอะแต่เขาไม่ได้บอกว่าข้อเสียมันเป็นยังไงเพื่อนๆเห็นว่ารายได้มันดีก็หลงเอาไปปลูกคือไปดูข้อมูลด้านเดียว นะครับผม อย่างฝรั่งกิมจูเนี่ย มันปลูกง่ายเพราะว่าโรคและแมลงมันไม่ค่อยมี โรคของมันเนี่ย มีแค่ ศัตรูพืชที่รบกวนมันเนี่ยมีแค่แมลงแมลงวันทองชนิดเดียวคือแมลงวันทองเนี่ย มันจะมา ไข่ที่ลูกนะครับผมมาเกาะบินมาเกาะเนี่ยแล้วก็มาไข่ที่ผลของมันเนี่ย พอไข่ที่ผลของมันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นหนอนไข่มันจะกลายเป็นหนอนหนอนมันก็จะกัดกินผลมันก็เลยทำให้ผลฝรั่งเน่า นะครับผมถ้าเราไม่ได้ห่อแบบนี้นะครับผม ฝรั่งลูกใหญ่ออกมานะครับผมถึงมันจะเน่าเนี่ยมันก็ไม่ร่วงนะครับผมแต่พอเราเด็ดมากินมาผ่าดูเนี่ย มันก็จะมี ผลเน่า นะครับ นี่ก็คือปัญหาของแมลงวันทองนะครับผมเพราะนั้นฝรั่งมีศัตรูพืชศัตรูพืชตัวเดียวครับผมที่น่ากลัวก็คือแมลงวันทองเราป้องกันแมลงวันทองได้ด้วยโดยโดยการห่อนะครับผมพืชอื่นโรคอื่นที่มีนะครับผมบางที่มันก็อาจจะมีเพี้ยแป้งบ้างแต่ก็ไม่เยอะนะครับผมเพี้ยแป้งเราก็แค่คอยดูแลดูแลมดตามโคนต้นไม่ให้มดขึ้นโคนต้นมันก็จะไม่มีละสำหรับเพี้ยแป้ง นะครับผม ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปตัดสินใจดูว่า จะควรจะปลูกฝรั่งไหมแต่ผมเนี่ยผมมีแนวโน้มที่ผมจะตอนนี้มีประมาณสักสิบกว่าต้นนะครับผมผมก็จะขยายเพิ่มนะครับผมผมก็ตอนกิ่งในคลิปที่แล้วก็ทำให้ดูแล้วตอนกิ่งแล้วก็คลิปต่อๆไปเนี่ยผมก็จะเอาไปขยายเพิ่มแล้วก็จะมาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับผมผมมองว่ามันเป็นพืชเสริมที่ มีรายได้ดีพอสมควรนะครับผม ก็ แนะนำนะครับผมเพื่อนเอาไปปลูกกันดู โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด ติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ